ามว่าแล้วจะมีแบบว่า อัลบั้มเก็บไหมอย่างงี้ใช่ไหมครับมันเป็น physical ใช่ไหมคือคือตั้งใจว่าจะทำ physical ขึ้นมานะครับคือเป็นตัวแบบอาจจะเป็น ซี ดี หรือเป็นอะไรก็ตามอะไรเงี้ยหรือว่ามันก็เป็นแบบเป็นอัลบั้มแล้วก็ทำขึ้นมาเพื่อไปทำบุญนะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำโปรเจกต์นี้อยู่เดี๋ยวพอเป็นรูปเป็นร่างอะไรขึ้นมาแล้ว จะมาบอกกล่าวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยอยากจะชวนทุกคนคืออยากจะชวนทุกคน ร่วมทำบุญแหละก็เลย ก็เลยอ่าเดี๋ยวจะทำเป็นตัว physical ขึ้นมาครับ ตัว physical ขึ้นมา วันนี้เรื่อยเปื่อยนะครับคำถามอะไรก็เดี๋ยวจะพยายามตอบตอบคือไม่มีอะไรหรอกวันนี้ก็แบบ อ่า อยากจะมาพูดคุยเฉยๆ มีคนถามว่ากินข้าวหรือยังกินไปแล้วนะฮะ ทีวีซีนี้รักษาสุขภาพรักษาสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับทุกคนช่วงนี้ก็อยากจะให้ดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วก็อยากให้ รักษาสุขภาพกันดีๆเลยนะครับ อ่า เป็นคำถามที่ดีครับเพราะว่ามีคนถามเข้ามาว่าแล้วมีละครไหมคือจะบอกว่า มีครับตอนนี้ถ่ายเสร็จไปแล้วนะครับผมกระดัดรักครับก็เอ๊ะน่าจะเคยบอกแล้วแหละทุกคนก็น่าก็ก็น่าจะทราบอยู่แต่ว่าคือชื่อละครว่ากระดัดรักครับเป็น อ่าพี่เอกเป็นเอ้ยไม่ใช่พี่เอก นางเอกเป็นพี่แอนทองประสมครับ ว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ ช่วงนี้นะครับผมก็ กินกันนอนครับไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ได้แต่ ทำนู่นทำนี่ครับมี ความสุขกับการเก็บบ้านแล้วก็ ลองคิดหาโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็ออกกำลังกาย ช่วงนี้ก็ พยายามที่จะออกกำลังกาย ให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมที่เป็นนะครับ ก็พยายามเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองอยู่ อ่า เฮ้ย มีคนทวงถามนะครับว่า เมื่อไหร่จะลง vlog อีก ในไม่นานนี้ครับในไม่นานนี้ คือไม่นานเนี้ยคือก็บอกว่า พูดว่าไม่นานนี้มามา มาเมื่อไม่นานเท่าไหร่ก็อาจจะนานหน่อย นานหน่อยอ๋อแล้วก็มีใครดู เอ็ม วี กักตัวหรือยังครับ กับ V V O L E D V V O L E D น่ารักมากๆเลยนะคือ ใคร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 มีความเห็นกับกับเพลงกักตัวของ V V O L E D ก็บอกเข้ามาได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ตอนที่ได้มีโอกาสไป ไปทำ เอ็ม วี เนี้ยคือตอนนั้นอ่ะก็ ก็คือเขาชวนมาแหละก็บอกว่าเออเนี่ยทำ M แบบกำลังทำเพลงอยู่แล้วก็เล่น เอ็ม วี แล้วก็ไปถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี เสร็จแล้วตอนนั้นน่ะ เขาก็ส่งตัว V V อะนะ V คือคือ V เขาก็ส่งตัว storyboard มาให้ให้ดูก็จะเป็นแบบเรื่องราวของ ของอ่าใน เอ็ม วี ตัวนั้นแล้วเราก็แบบอ่ะพอนั่งดูดูปุ๊บเฮ้ย ก็น่ารักดีแต่ว่าพอไปถ่ายหน้างานเอ้ามัน <laughs> เออมันมันมันน่ารักบวกตลกด้วยคือแบบคือมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ที่เซอร์ไพรส์มากรู้สึกว่าแบบ เออดีอ่ะดีแล้วก็แบบด้วยทุกๆอย่างที่แบบลงตัวของเขาด้วยก็ ยินดีกับคุณวีด้วยนะครับทำเพลงออกมาแล้วก็ ดีมากๆเลยอะทำเพลงออกมาดีมากๆชอบมากๆเช่นเช่นเดียวกัน อันนี้ชอบชอบเลยชอบเลย นี่เขาบอกว่าเป็นการจับผีลงหม้อแบบ สี่จุดศูนย์ นะครับ เข้ายุคเข้าสมัยมากคือเป็นการจับผีลงหม้อที่อินเทรนด์ที่สุดแล้วตั้งแต่หามาก็แบบ แบบเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเฟี้ยว นี่เขาบอกว่ารอละครอยู่นะครับก็ละครก็ได้ใกล้แล้วครับ อ่าอ่า เห็นหลายๆคนบอกว่าชอบนะชอบ เอ็ม วี เอ็ม วี นี้ด้วย เอ็ม วี กักตัวนะครับคือต้องบอกว่าต้องบอกว่า มันน่ารักแหละคือทั้งเพลงด้วยแล้วก็ ในแบบองค์ประกอบโดยรวมทุกๆอย่างด้วยก็ถือว่า น่ารักทีเดียว น่ารักทีเดียว เฮ้ย มีคนคอมเมนต์บอกว่าชอบความ create ที่เอาจิรายุสองคนมาเล่นด้วยกัน คือคือตอนแรกที่ผมดูอะแล้วผมก็เฮ้ย ทำไมแบบ แทบแทบไม่เห็นเลยแต่ว่าเออแต่ว่าจริงๆแล้ววันวันนั้นวันนั้นวันนั้นก้าวก็ก็ก็ไปถ่ายด้วยนะครับก็ เป็นตัวหมอผีที่ใส่หมวกกันน็อกอะไรครับ ก็น่ารักแล้วก็มีความมีความฮาฮาในตัวฮาในตัว กินข้าวกันหรือยังครับ ตอนนี้หนุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว ถามว่ากินข้าวกันหรือยัง คือวันนี้ แบบ มันเป็นบล็อก มันไม่ มัน มันเป็นไลฟ์เรื่อย เรื่อยเปื่อยนะ แล้วก็แบบ เฮ้ย มี มีคนบอกว่า เอ่อ เขา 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 เขาถามว่า เจมส์จิเราชอบกิน มะขามแก้วสีรสใช่ไหม ใช่ มะขาม มะขามแก้วสีรส แล้วก็ถามว่าผมชอบกินหรือเปล่า คือมะขามแก้วสีรสนี้ถือว่าเป็นของเด็ดของดังที่พิจิตรเลยนะครับ แล้วก็แบบ ก็ดีอ่ะ ก็ ก็โอเค มีคนบอกว่ากินข้าวแล้วนะครับ หืม สุขภาพดีกันจริงๆเลยนะครับ มีกินสลัดด้วย มีบางคนบอกว่ากินข้าวแล้ว แต่ว่ารายการกินยังไม่ครบ เขาบอกว่าของคาวของหวานส่วนใหญ่ก็ จะแยกจากกันนะ ก็เป็นคนละกระเพาะกัน เราก็สามารถ กินได้ทั้งของคาวของหวาน ไม่ติด ไม่ติด อ๋อ เพชรบูรณ์เหรอ มะขาม แต่ว่าที่ ที่พิจิตรก็ ก็มีทำเยอะครับ ผมชอบทุเรียนมากครับ จริงๆเพิ่งได้ทุเรียนมาจากคุณแม่ คุณแม่ส่งมาให้ จากที่พิจิตรนะครับ แล้วก็ ปอกสำเร็จไปแล้ว หนึ่งลูก แล้วก็พังไปอีกหนึ่งลูก คือ คือมันยังดูไม่ ยัง ยังดูไม่ค่อยแบบ คือไม่ คือไม่เซียนในการที่จะดูว่าอันไหนที่แบบมัน มันสุกหรือไม่สุกอะไรเงี้ย กินหมูกระทะกับทุเรียนนะครับ มีคนบอก สุดจริง อืม ที่อุดรฝนตกนะครับ ที่กรุงเทพไม่รู้เลยครับ แต่เหมือนจะไม่ตกนะ เหมือนจะไม่ตก ตอนนี้นะ ตอนนี้ มีคนถามมาน่าสนใจครับ บอกว่า อ่า ถ้าเกิดหมดโควิดแล้วเนี่ย จะไปเที่ยวไหนไหม บอกได้เลยว่าหมดโควิดนี่คิดว่าน่าจะ ทำงานกันอย่าง สนุกสนานและก็บ้าคลั่งมากๆแน่นอนเลยอันนี้คิดในใจเลยคือคือจนจนจนถึงวันนี้นะครับที่ที่ไลฟ์กันอยู่ก็ยังไม่ได้ ถ่ายละครเลยนะคืออาจจะเป็นกองผมก็ก็รอทุกอย่างให้มันแบบรอเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปว่า สถานการณ์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็พยายามระมัดระวังตัวก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับในช่วงนี้ซึ่งก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันอันตรายเหมือนกัน อืม โคราชร้อนมาก คือ กรุงเทพก็ร้อนมากครับอยากดูคอนเสิร์ตผมก็อยากดูคอนเสิร์ต มีแบบว่าเออเจมส์ช่วยเอา ไหล่ออกจอหน่อยนะครับพอดีว่า อ๋อเขาบอกว่าเอาไหล่โดนจอ หล่อโดนใจครับ แหมเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ มาเรื่อยเปื่อยครับมาเรื่อยเปื่อยประจำสัปดาห์ตอนนี้ก็ ผ่านไประยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็จะบอกว่า คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็อยากให้ฟังเพลงกันคือวันนี้ตั้งใจมาฝากเพลงแหละมาฝากเพลงวางใจนะครับผมก็ลองไปดูได้แล้วก็สามารถติชมคอมเมนต์ได้กันในอ่า YouTube นะครับในใต้เพลงก็ได้หรือว่าใน Facebook หรือว่าในที่ไหนก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีโปรเจกต์หน้าๆเดี๋ยวก็จะเอาไปพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้ทุกคนได้มีความสุขกับผลงานต่อๆไปนะครับผม สำหรับละครก็บอกอีกรอบหนึ่งน่าจะ อีกสักพักแหละอีกสักพักคงได้เห็นกันแล้วแต่ว่าถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกระดาษรักก็อยากจะขายของอีกเหมือนเดิมว่า คือมันสนุกมากจริงๆอ่ะบทละครเรื่องเนี้ยแล้วก็คือเล่นเองแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบอ่ะชอบ ชอบมากชอบมากชอบมาก ชอบมาก ชอบมากๆเลย แล้วก็เห็นในหลายๆคอมเมนต์นะครับพยายามทวงถามว่าเมื่อไหร่จะทำบล็อกขึ้นมาอีก <laughs> ก็เดี๋ยวจะ พยายามรีบทำให้เร็วที่สุดแล้วก็ปล่อยออกมาให้เร็วที่สุดนะครับให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันก็ผมก็จะทำอะไรไปแบบไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละแต่ว่าหลังๆเดี๋ยวจะเริ่มทำให้แบบมันถี่ขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้นเพื่อไม่ให้ทุกคนแบบว่าหายคิดถึงนะครับผม ก็อยากจะบอกว่า คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับอย่าลืมไปฟังเพลงนะครับก่อนปิดไลฟ์นี้ ก็ อย่าลืมไปฟังกันด้วยสำหรับ วางใจไปหาฟังได้นะครับใน YouTube นะครับผมแล้วก็น่าจะในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มาพูดคุยกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข นะครับในช่วงนี้ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยหรือว่าอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ไงวันนี้ก็เดี๋ยวลา จากนี้ไปก่อน คิดถึงนะครับ